องค์นี้
สองตัวเนี่ยไอ้บุตรไอ้ลบเนี่ยนะแต่ก่อนนะอยู่กับลูกเลี้ยง
คือ
ปาลีเขา
องค์นี้
สองตัวเนี่ยไอ้บุตรไอ้ลบเนี่ยนะแต่ก่อนนะอยู่กับลูกเลี้ยง
คือ
ปาลีเขา อยู่กับเยเวียน เขาเรียกไอ้บุตรไอ้ลบ
องค์นี้
สองตัวเนี่ยไอ้บุตรไอ้ลบเนี่ยนะแต่ก่อนนะอยู่กับลูกเลี้ยง
คือ
ปาลีเขา อยู่กับเยเวียน เขาเรียกไอ้บุตรไอ้ลบ
ทำไมถึงชื่อบุตรลบพ่อ
เขาเรียกอย่างนั้นคุณจะไปว่ายังไง
อ๋อแล้วแกพูดว่ายังไงตอนจะทำพูดให้พ่อฟังไหม
กูทำไปให้อีเวียนมันน่ะ ไอ้บุตรไอ้ลบ แล้วอยู่อีกคู่หนึ่งอยู่ที่เยไหวลูกเยไหวก็ทิ้งถังขยะไป
ทำไมต้องทำคู่พ่อ
ไอ้ลูกพระรามอ่ะ
ลูกพระรามไงพระบุตรกับพระลบ
แล้วมี อิทธิฤทธิ์ยังไงอะพ่อ
ก็ไม่รู้ทำให้ดู หลายๆอย่างนะ
ยังไงบ้างพ่อเล่าให้ฟังหน่อย เอา
ใช้ไปตามคนก็ได้ ไวด้วยไอ้สองตัวเนี่ย
ทวงหนี้ไวไหม
นะ
ทวงหนี้ไวไหม
ก็ลองดู ต้อยอ่ะ
ไหม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
คือ
เวรกรรมแล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ก่อนดูก่อนเป็นไรป่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับกระโดดได้ไงครับ
เดี๋ยวซอยก่อนนะ หลุดออกมาจากอันเนี้ย
แล้วพี่ว่าหลุดได้ง่ายๆเมื่อกี้พี่ถือดีมาก
ดีดิ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ท่านผู้ชมสังเกตเห็นเมื่อกี้ผมก็รับมาอย่างเงี้ย
ใช่
นะฮะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมือข้างนี้นะครับคุณผู้ชมผมถืออยู่อย่างนี้นะแล้วข้างนี้ถือสร้อย
ถือสร้อย
ถูกไหมฮะอยู่ดีๆเนี่ยเด้งออกจากมือผม เด้งออกจากมือผมกระเด็นตกไปข้างล่าง หลายคนอาจจะมองว่าอ๋อเป็นความบังเอิญที่ผมทำกระเด้งไปเองแต่สำหรับผมอะ
อืม
คิดอย่างนั้นได้นะแต่ความแปลกมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม ตอนที่ หุ่นอันนี้ออกมานะฮะตอนที่ผมรับมาเนี่ย
มันอยู่ในสร้อย
หุ่นเนี่ยนะฮะอยู่ในห่วงแบบนี้คุณผู้ชมอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้นะฮะ แต่คุณผู้ชมดูไหมครับว่า พอผมหยิบมาแล้วจะใส่กลับเข้าไปเนี่ย มันใส่ไม่ได้ มันติดเห็นไหมฮะเข้าอีกข้างหนึ่งฮะก็ติดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอากลับเข้าไปผมต้องง้างตะขอใหม่แล้วถึงใส่เข้าไป
ใช้แรงกด
ต้องใช้แรงกดหรือต้องง้างตะขอใส่เข้าไป แล้วผมถามว่า หลุดออกมาได้ยังไง หลุดออกมาจากตะขอเนี่ยได้ยังไง ถูกไหมฮะคือถ้าเป็นแรงกระชากก็ต้องใส่กลับเข้าไปได้
ใช่ครับมัน
นั่นคือตะขอต้องง้างออกแต่นี่ตะขอไม่ได้ง้างออกนะฮะแต่หลุดออกมาเอง
ต้องง้างออก
แล้วโดดลงไปเลย คือโดดแล้วโดดอย่างนี้เลย
ไอ้นี่ดีกว่าที่มันอ้วนขึ้นที่เขาอ้วนขึ้นเพราะอะไรพ่อ
เนี่ยอ้วนจะไม่มีช่อง
เรียกกินบ่อยๆก็อ้วนที่ท้องป่อง
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเราถึงรู้ว่าเขาอ้วนขึ้น
บางคนเนี่ยไม่เรียกเขากินเอาไปใช้เนี่ยพร้อม
อืมถ้าเรียกเขากินอ้วนอันนั้นจะช่องไม่มีเลย
แต่เดิมเขาอ้วนขนาดนี้ไหมพ่อตอนที่เอามาแรก
ไม่
ผอมหยองกรอดเลย ผมใช้เด็ก ไปขายไม่มีเงินไปเอาที่ยายเวียนเลย ตัวไม่กี่ตังค์เขาเป็นลูกเลี้ยงปาลี ผมเอาหุ่นเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะ เพราะว่าพอลุงลอยตายอ่ะ ปาลีให้ผมมาถุงก็แก๊สใหญ่ ผมก็เอามาผมก็ไม่ได้ไปซื้อไปขายกับใคร ทั้งลูกหลานหมอลอยเขาบอก ไอปีเอาหมดเลยกวาดหมดเลย เดือดขึ้นมาที่เป็นคนปาลีบอกไป เอาไม่เอา
ที่คอพ่อใส่พระอินทร์แปลงอยู่ปะ วันนี้ใส่พระอินทร์แปลงอยู่ปะ ให้เขาดูหน่อยพูดถึงพระอินทร์แปลง
เขาก็ดูแล้วนี่
พูดถึงพระอินทร์แปลงหน่อย
ๆองค์นี้คืออะไร
แต่ เขาว่านะทำไม่กี่องค์หรอก
พิเศษยังไงอะพ่อ
นี่นะพ่อ
องค์นี้พิเศษยังไงพ่อ
ก็ไม่รู้ใช้ก็ดีอะ แคล้วคลาดกับชั้นหนึ่ง ที่ผมรู้เพราะว่า เขาจะทำไอ้พวกตัวยืนอย่างเงี้ยนะเขาบอก ไอ้ปี
อืม
เขาบอกพ่อว่าไงตอนที่จะ
เขาจะทำพระอินทร์แปลง ยืน
ตัวยืนกับตัวนั่งต่างกันไงพ่อ
ก็ต่างมันยืนกับนั่งผิดกัน
พ่อบอกว่าตัวยืนมันจะขยับมันจะ วุ่นวายแบบใช้คำว่าอะไรอะ
ซนเหรอ
ไม่คือเขา active กว่า
active กว่า
คือขยันคือแบบ
แรงเยอะกว่า ขยัน
ว่องไวกว่าอะไรประมาณนี้แบบพ่อหรือแบบ
แต่กูไปใช้เนี่ยกูรอดตายมากันเยอะ
และอย่างแขนกับสี่แขนอะไรเงี้ยพ่อต่างกันยังไงพ่อ
มีสี่แขนเนี่ยสี่แขน
เก่งกว่า
หยิบได้เยอะมากกว่า
แล้วสี่แขนเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> นารายณ์แผงฤทธิ์
ชั้นนี้
มันเอาออกไม่ได้ อันนี้คือของพ่อลอยหมดเลย
เออ
แล้วอันนี้
ตัวยืน ให้องค์นั้นพิเศษ
นี่แบบหัวตะปูนะ
พอละอันนี้อ่ะ
ยังไม่แฉให้พ่อดูเลย
อ้าว พี่ฟ้า
ต้อง
หยิบไม่ได้
ดึงออกมาข้างหน้าก่อนมันติดช่องอ่ะ
เดี๋ยวพ่ออันนี้ตัวไหนพ่อจำได้ไหม
ไหน
ตัวที่พ่อถืออยู่
นี่เขาทำแบบพระอินทร์แปลง
อ๋อ
แบบนั่ง
ครับไหนขอดูหน่อยครับพ่อ อืม
พอละตัวพวกนี้อะ
ก็ใช้ได้ของจริงๆทั้งนั้น ก็ใช้ได้ของจริงๆทั้งนั้น ผมเคยนอนที่แพ มันก็เดินออกมาจากตู้แพตู้ประจำฝาแพ เดินออกมาแล้วก็ ออกไปทาง ที่แพ บอกโอ้เดี๋ยวจะตีแม่งเข้ามายังไงวะเนี่ยคนที่ไหนมา เดินตามออกไปก็ไม่มี เอาเลย
มาเป็นรูปร่างหน้าตาไงพ่อ
ก็หมอลอยดีๆอะไร
เป็นเหมือนเจ้าของใช่ไหมพ่อ
เนี่ยแต่มานั่งแบบนี้
แล้วเวลาขอส่วนใหญ่เขาขอคุณเขาขอกันเรื่องอะไรบ้างอะพ่อ
เขาก็ขอเรื่อง แต่หวยไม่ให้ว่ะ
เออเออขอเรื่องอะไรค้าขายอะไรยังไงบ้าง
ค้าขาย ไม่ป่ามหานิยมไปทวงนงทวงหนี้อะไรพวกนี้นะ
ทวงหนี้ยังไงพ่อ
Like a bullet in the chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got to love, we got to love. No, I'll never let you go.
Ladies and gentlemen, let's join with us, Zakir Naik, performance by Arya Tuyabu Remix.